ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ เรามาพบกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม แม้ว่าบางรายการอาจจะไม่ได้ออก นะฮะเพราะว่าเรามีถ่ายทอดสด แต่ก็เป็นเรื่อง ที่ดีเพราะอย่างไรเสียเราก็จะมาพบกัน ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาในจันทร์อังคารพุธนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็แม้ว่าจะไม่ได้ออกในกลางคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าการที่ได้มาออกซ้ำ ในเวลาตอนกลางวันดิฉันก็ถือว่ามีค่าควรแก่การที่ดิฉันจะได้มานั่ง พูดสนทนากับท่านผู้ฟัง นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยใน สองวันที่ผ่านมา เราได้คุยนะคะก็มีเรื่องแรก ก็ปัญหาเรื่องของการวิเคราะห์รากเหง้าของความขัดแย้ง เรื่องที่สองก็พูดถึงเรื่องของปัญหา การแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะคะ ทั้งสองเรื่องเนี่ย รากเหง้าการวิเคราะห์รากเหง้าของความขัดแย้งและการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น เป็นการพูดในเชิงความขัดแย้งของคนสองฝั่ง คือฝั่งแรก เราเรียกว่าฝั่งในเครือข่ายระบอบอมาตยาธิปไตย หรือเป็นฝั่งที่ ไม่เห็นอำนาจและไม่ต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชน อีกฝั่งคือฝั่งประชาชน ซึ่งมุมมอง ของ กลุ่ม นักวิชาการอนุรักษ์นิยมไม่เว้นแม้กระทั่งคอปไม่เว้นแม้กระทั่งสถาบันพระปกเกล้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือคุณธีรยุทธ์บุญมี ก็จะมองมีมุมมองต่อคนสองฝั่ง ในที่สุดเนี่ยก็คือ แม้ว่า จะมองว่ารากเหง้าที่แท้จริงเนี่ยมองว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุ คือรากเหง้าของปัญหาแต่ว่าก็ยอมรับความจริงในหมู่คนเหล่านี้ว่า เรื่องนี้ได้ขยาย มาอยู่ในฝ่ายประชาชนเป็นจำนวนมากจึงกลายเป็นเรื่องของประชาธิปไตยเสียงข้างมากกับประชาธิปไตยคุณธรรมดังที่ดิฉันได้บอกเอาไว้ว่า ประชาธิปไตย ฝั่งที่เป็นของในมุมมองของคนส่วนน้อยและอนุรักษ์นิยม ประการแรกเขาไม่สามารถบอกได้ว่า ไม่ต้องเป็นประชาธิปไตย เพราะรู้ว่า โลกมันหมุนไป จำต้องเป็นประชาธิปไตยแต่จะมีข้อแม้ดังที่ดิฉันได้พูดอยู่สองประการประการแรกก็คือจะมีประชาธิปไตยได้เนี่ย ฝั่งคนส่วนใหญ่นั้นต้องเป็นชนชั้นกลางจึงมีงานวิจัยจำนวนมากที่บอกว่า คนเสื้อแดงกลายเป็นชนชั้นกลางในชนบทนี่คือหลักทฤษฎีอีกแบบหนึ่งคือเอาทฤษฎีมาอ้างพูดง่ายๆว่ายังไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนถอยหลังเหมือนร้อยปีที่แล้ว เหมือนตั้งแต่กบฏหมอเหลงหรือถอยไปย้อนเกยกว่านั้นตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า ที่กลุ่มพระเจ้าน้องยาเธอนะจำนวนมากนะที่เขียนขอ ที่จะให้ เปลี่ยนการปกครองนะฮะให้เป็นอยู่ในระบอบที่มีรัฐสภา นะฮะ แล้วลูกหลานของ ราชสกุลเหล่านี้ก็เป็นลูกหลานที่บอกว่าควรจะมาปรับปรุง หนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำ นี่อีกเรื่องหนึ่งคือน่าชื่นใจที่ว่าในราชสกุลเหล่านี้แสดงความก้าวหน้าตั้งแต่ยุค ยุคปู่ยุคพ่อมาลูกหลานเนี่ยสืบทอดความก้าวหน้า มองเห็นการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่ง ปัญหากฎหมายมาตราต่างๆเอาละค่ะนี่เป็นพูดถึงส่วนว่า ในกลุ่ม ของ ควรที่จะเป็นเครือข่ายอำมาตย์ก็มีกลุ่มคนก้าวหน้าอยู่จำนวนหนึ่งแม้จะอยู่ในราชสกุล ผู้สูงศักดิ์ก็ตามไม่ได้หมายความว่า จะมองไม่เห็นพัฒนาการของสังคม นะคะตรงกันข้ามในฝั่งประชาชนก็จะมี ฝั่งที่ประชาชนส่วนหนึ่งซึ่งกลายเป็นพวกอนุรักษ์นิยมไม่ต้องพูดถึงชนชั้นกลางเน้นย้อนกลับมาพูดนิดหนึ่งตรงที่ว่า ฝั่งที่ไม่เอาเสียงส่วนใหญ่จึงขนานตัวเองว่าเป็นคนดี คนมีการศึกษาดังนั้นจะคืนอำนาจให้ประชาชนต้องมี พัฒนาการในแง่ว่าต้องศึกษาสูงต้องมีรสนิยมสูงต้องมีหอศิลปะต้องฟังเพลงฝรั่งเป็นต้องฟังเพลงคลาสสิกเป็นอะไรประมาณนั้นนี่คืองานเขียนของคุณธีรยุทธ์บุญมีจนกระทั่งไปเทียบว่า สุดท้ายก็คือมีคุณธรรมแบบเดียวกับสถาบันพระปกเกล้า นี่คือมุมมองของฝั่งนั้นนะฮะแล้วขณะนี้เนี่ยเราก็มีวิวาทะความจริงเป็นเรื่องที่ดีนะคะตั้งแต่เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาจนกระทั่งมาวิเคราะห์เรื่องรากเหง้าและการ ปรองดอง เดียนมองเป็นสัญญาณที่ดีว่าเริ่มเปิดพื้นที่ ของการใช้สติปัญญาแน่นอน อย่างตัวอาจารย์ธิดาเองเนี่ยถ้าถามนะฮะในกลุ่มคนเสื้อเหลืองปัญญาชนคนเสื้อเหลือง หรือไม่ว่าจะเป็นคุณอนันต์ปัญญารชุนคุณหมอประเวศวสี คุณธีรยุทธ์บุญมี กลุ่มคนเสื้อเหลืองต่างๆปัญญาชนเหล่านี้ใกล้ชิดและรู้จักเคยผ่านการต่อสู้สิบสี่ตุลาต่อสู้กับเผด็จการทหารด้วยกันและรู้จัก อาจารย์ธิดาดีกว่า แกนนำเสื้อแดงด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างคุณธีรยุทธ์บุญมีก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ว่าคนเหล่านี้ไม่โต้ตอบ เพราะเขาเข้าใจดีว่าที่ดิฉันพูดเนี่ย พูดเพื่ออะไรและพูดจากจุดยืนอะไร และ ความที่ เขารู้ว่าเราทำทุกอย่างนั้นเพื่อผลประโยชน์ประชาชนดิฉันก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่ จงใจที่จะไม่มีการตอบโต้แต่เขาก็ต้องรู้ว่าดิฉันจำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องทำเพราะว่า นี่เป็นการตอบโต้ในเชิงหลักการ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยนะฮะฝั่งที่เป็นพวกอนุรักษ์นิยมก็จะใช้อันนี้เนี่ยขี่คอต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นแม้ว่าจะเคยมีสัมพันธภาพส่วนตัวรักใคร่กันมากเพียงใดมานาทีนี้ก็จำเป็นต้องยืนกันอยู่สองฝั่งและรบกันจริงๆนะฮะรบกันจริงๆนี่คือสัมพันธภาพส่วนตัวแต่เมื่อจุดยืน นะฮะต่อสังคมต่อประเทศชาติประชาชนเนี่ยต่างกัน ต้องยืนกันคนละฟากและรบจริง แต่ว่าส่วนตัวก็คือส่วนตัว นะคะ ทีนี้ นั่นคือฝั่งที่อยู่คนละข้างกับเรา ขณะนี้เขาไม่มีความชอบธรรมใดๆพูดอย่างเดียวว่า เป็นคนดี เช่นเป็นเล่าปีต้องมาแพ้พวกโจโฉ ซึ่งเป็นพวกเรานี่แหละเป็นพวกไม่ดี กลายเป็นความชอบธรรมสิ่งเดียวที่เขาจะเอามาต่อสู้ได้เพราะว่า เหตุผลอย่างอื่นไม่มีอีกแล้ว นะคะซึ่งเรา ข้อนี้เราโต้ได้สบายเพราะนั้นดิฉันจึงขอเรียกร้องต่อ ฝั่งประชาชนและคนเสื้อแดงว่าต้องเข้าใจว่าแม้กระทั่งฝั่ง อนุรักษ์นิยมเขาก็รู้ว่าเขาเสียเปรียบเพราะว่ายังข้อเขียนของคุณธีรยุทธ์เขารู้ว่าในที่สุดโจโฉชนะเล่าปี่แต่ในที่สุดก็ยังยืนยันความเป็นคนดีนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นดิฉันยังอยากจะเรียกร้องในฝั่งของฝ่ายประชาชนว่า อนาคตเรานั้นสดใสเพราะเราถูกต้อง เรามีแต่จะเติบใหญ่เรามีแต่จะได้รับการยอมรับมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นจึงต้องอดทนเสียสละ ที่จะทำทุกอย่างอย่างพิจารณารอบคอบไม่ใช่เอาแต่ได้หรือคิดแต่ว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลแล้ว ที่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือทีมึงทีกู นะคะทีคุณทีทีเองทำได้ทีข้าก็ทำบ้าง เราต้องไม่ทำผิดเลย เพราะเราต้องการซื้อหัวใจประชาชนส่วนที่ไม่ใช่เป็นคนเสื้อแดง ให้มาอยู่ข้างเราเราต้องไม่ทำผิดเลยเพราะว่าเราทำถูกเราจึงเติบใหญ่ แต่ไม่ใช่เราเห็นแก่ได้เราจึงจะเติบใหญ่ไม่ใช่และจะไม่ใช่พวกลากมากไปแต่ต้องเอาความถูกต้อง นำเรานะฮะเป็นทิศทาง นี้จึงขอมาคุยวันนี้ในเรื่องปัญหาความขัดแย้งในฝ่ายประชาชนเพราะเราเลือกข้างกันแล้ว นะฮะ งั้นขอเริ่มด้วยผัง ของคำว่าแนวร่วมเพื่อทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่า เราคือใคร แต่ละคนต้องถามตัวเองว่า ถ้าเป็นคนเสื้อแดงแล้วอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนของประชาชนในฝั่งประชาชนนั้นไม่มีเฉพาะคนเสื้อแดงนะคะ ในฝั่งประชาชนนั้นมีประชาชน ทุกสีเสื้อเรียนขอเรียนอย่างนี้ ฝั่งประชาชนหมายความว่าเป็นผู้ที่ ถูกปกครอง เป็นคนส่วนใหญ่มีหลายชนชั้น ทั้งหมดนี้คือฝ่ายประชาชนแต่สำหรับเราคำว่าฝ่ายประชาชนเราเน้นที่ คนเสียงส่วนใหญ่คนข้างมากนี่ไงเขาถึงมาบอกว่าเราเป็นพวกมีมุมมองประชาธิปไตยคนข้างมากเพราะนิยามของประชาชนมันเป็นเช่นนั้นจริงๆแน่นอนภาพรวมคือประชาชนโดยรวม แต่ว่า ในนี้มันก็มีคนส่วนใหญ่และคนส่วนน้อย ถ้ามีผังเรื่องของแนวร่วมขอผังแนวร่วมออกมาเลยนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า คนเสื้อแดง เป็นคนส่วนใหญ่ในฝ่ายประชาชน และภายฝ่ายประชาชนจำนวนมากบวกกับคนเสื้อแดงเลือกรัฐบาลนี้ นะคะเลือกรัฐบาลนี้ให้มาบริหารประเทศ แต่ว่านี่ไงคะมาแล้ว นะคะ นี่คือผัง นะฮะพูดตรงๆว่าผังของคนเสื้อแดงแต่เมื่อกี้เดนพูดแล้วนะคะว่าประชาชนนั้นมีเสื้อแดงอยู่ในฝั่งประชาชน แต่ไม่ได้มีเฉพาะคนเสื้อแดงนะคะ มันมีคนเสื้อสีอื่นอยู่ในประชาชนด้วย ก็คือผู้ที่ไม่ได้มีอำนาจในการไม่ได้อยู่ในกลไกรัฐที่บริหาร ไม่ได้อยู่ในกลไกรัฐชั้นสูงนะคะเพราะนั้นต้องเข้าใจว่าฝ่ายประชาชนนั้นมีประชาชนหลายสีเสื้ออยู่ด้วย แต่มีคนเสื้อแดง เป็นคนส่วนใหญ่ในฝ่ายประชาชนและนอกจากเป็นคนส่วนใหญ่แล้วยังเป็นกำลังหลัก ที่นี้หันมาดูผังตัวนี้ ผังตัวนี้เราต้องเข้าใจว่านิยามคนเสื้อแดงคืออะไร นิยามคนเสื้อแดงที่ท่านได้บอกหลายครั้งแล้วคือผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมคุณมีสองอย่างแค่นี้ คุณก็เป็นคนเสื้อแดงแล้ว นะบางคนก็ มีการรักคุณทักษิณเป็นหลักเมื่อวานนี้ดิฉันได้คุยให้ฟังแล้วว่า เวลาเข้ามาถามคนในที่ชุมนุมปรากฏว่าคนเกือบทั้งหมดบอกว่าว่าเป็นคนรักประชาธิปไตยแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ชุมนุมรู้ว่าเขาคือใคร เขาคือผู้รักประชาธิปไตยเพียงแค่นิยามเดียวคุณก็เป็นคนเสื้อแดงรักจริงนะ ไม่ใช่มีการรักแล้วแบ่งบอกว่าประชาธิปไตยแบบมีคุณธรรมประชาธิปไตยในโลกนี้มันไม่ได้แบ่งว่าเป็นฝ่ายคุณธรรมหรือฝ่ายเสียงข้างมากประชาธิปไตยมีนิยามเดียว ก็คืออำนาจเป็นของประชาชนเท่านั้นเอง ถ้าเห็นด้วย ก็คือฝ่ายประชาธิปไตย ไม่เห็นด้วยไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยอย่ามาบอกว่าเป็นประชาธิปไตยฝ่ายคุณธรรมไม่มี พวกคุณคิดขึ้นเองเพื่อแก้ตัวที่คุณไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนต่างหาก หันมาดูคนเสื้อแดงคุณดูผังนี้คุณจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะเห็นว่าในส่วนสีแดงนั้นนะฮะ ในที่นี้นอกจากคำว่าเสื้อแดงแล้ว เรายังหมายถึงองค์กรณที่นี้ผังนี้เราจะให้หมายถึงนปชแดงทั้งแผ่นดิน สีแดงตรงกลางนั้นเป็นแกนนำองค์กร นั่นก็คือต้องเป็นแดงแท้ๆแดงทั้งหมด นะคะ ตามหลักการ ถ้าเป็นองค์กรที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการสังคมแกนนำองค์กรต้องเป็นกลุ่มคนที่ก้าวหน้าที่สุด ไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลย แต่ขอ ขอพูดความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลงสังคมในขั้นนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยไม่ยังไม่ใช่ การปฏิวัติสังคม ยังไม่ใช่องค์กรขบวนการปฏิวัติแต่ถามว่าปฏิวัติสังคมไหมใช่ แต่ไม่ใช่ขบวนการปฏิวัติต้องพูดอย่างนี้นะคะเราต้องการเราใช้คำพูดว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคม และนี่เป็นระยะเปลี่ยนผ่านจากระบอบอำมาตย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย แกนนำองค์กรมันควรจะเป็นแดงแท้ เป็นนปชขนานแท้นะฮะแล้วเรามีสิ่งที่เรียกว่าแนวร่วมชั้นในกับแนวร่วมชั้นนอก แต่ขณะนี้แกนนำขององค์กรนปช เราอาจจะเรียกว่า นะฮะเป็นลักษณะแนวร่วมชั้นใน มันจึงต้องขยับออกมานะฮะ ตอนนี้ถ้าเป็นภาพสมมุติก็เหมือนกับว่าแกนนำนปชคือแดงแท้อยู่ตรงข้างในตรงกลางแต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ แนวร่วมชั้นใน แนวร่วมชั้นในเช่น นะฮะคุณอาจจะมี ลักษณะสิ่งที่เรียกว่าเป็น พรรคการเมืองที่ใกล้ชิดนะคะหรือเป็นกลุ่มองค์กร ที่เป็นแดงเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มยี่สิบสี่มิถุนา อาจจะเป็นกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนากลุ่มแดงสยาม นะคะหรือแม้กระทั่งกลุ่มต่างๆที่อยู่ใน เครือข่ายสังคมโซเชียลมีเดีย ซึ่งเขาก็ถือว่าใช่ เป็นคนเสื้อแดงนะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้เราอาจจะจัดเป็นแนวร่วมชั้นใน ในคำว่า นะฮะแนวร่วมชั้นในกับแนวร่วมชั้นนอกนะคะ แนวร่วมชั้นนอก ในที่นี้เนี่ยแนวร่วมชั้นนอก นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ห่างไป คือเขาไม่ถือว่าเขาเป็นคนเสื้อแดง เพราะนั้นอยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ในฝ่ายประชาชนทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นคณะนิติราษฎร์ สื่อ ที่ยืนอยู่ข้างประชาชน สหภาพแรงงาน คณาจารย์ที่รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรม องค์กร เอ็น จี โอ นี่ก็เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เสื้อแดงนะ เขาไม่ใช่เสื้อแดง นะคะแต่เขาเป็นแนวร่วมชั้นนอก ทีนี้ มันก็เหลือแนวร่วมชั้นใน ก็คือพวกเราทั้งหลายที่เรากำลังจะพูด ในวันนี้รวมทั้งแกนนำด้วย นะเพราะฉะนั้นแนวร่วมชั้นในก็จะมีแดงกลุ่มอื่นๆมีคุณทักษิณ มีพรรคเพื่อไทย มีพรรคการเมืองอื่นๆก็เป็นได้ที่ก้าวหน้าถ้ามี ถ้ามีนะคะ เพราะฉะนั้นในปริมณฑลที่เราพูดนี้ก็คือแกนนำกับแนวร่วมชั้นในนะคะแกนนำกับแนวร่วมชั้นใน เพราะนั้นขอให้พี่น้องได้รู้ว่า เรากำลังอยู่ตรงไหน ข้อเรียกร้อง ต่อแนวร่วมชั้นนอกจึงต้องต่ำมาก คือคุณจะไปบังคับให้แนวร่วมชั้นนอกมาทำเหมือนคนเสื้อแดงไม่ได้ เพราะเขาต้องอยู่ห่างจากเรา เขาต้องการความเป็นตัวของเขาเอง สำหรับแนวร่วมชั้นในอีกเล่า หลายคนเป็นแดงต่างๆ แต่แดงต่างๆเหล่านี้บางครั้งก็จะมาบังคับว่า เฮ้ยแกนนำนปช ต้องทำเหมือนเขา หรือแกนนำนปชบางคนก็ไปเรียกร้องแดงอื่นๆว่าต้องทำเหมือนนปชถามว่าได้ไหมไม่ได้ แม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย ก็ไม่ได้ทำเหมือนกับนปช และในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็จะมาบอกว่านปช ต้องทำเหมือนพรรคเพื่อไทยทั้งหมด ก็ไม่ได้และไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในครึ่งแรกเนี่ยดิฉันต้องการให้แต่ละคนรู้ว่า คุณอยู่ที่ไหน คุณเป็น คนเสื้อแดงอยู่ตรงจุดไหน คุณเป็นแกนนำนปช หรือคุณเป็นเสื้อแดงส่วนอื่นๆหรือเป็นคนที่ไม่ใช่เสื้อแดงแต่เป็นผู้ที่เห็นใจเสื้อแดง เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณคือใครในฝ่ายประชาชน อันนี้สำคัญมาก คุณคือใครในฝ่ายประชาชน คุณอยู่ในฐานะแกนนำ นะฮะขององค์กรอะไรบางคนเป็นแกนนำของแดงสยาม บางคนเป็นแกนนำของยี่สิบสี่มิถุนา บางคนเป็นแกนนำของวันอาทิตย์สีแดงหรือบางคนเป็นแกนนำ ของชื่อต่างๆเนี่ยจำไม่ได้ละในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีเต็มไปหมด คุณต้องรู้ว่าคุณคือใคร และฝ่ายประชาชนนั้นเป็นแนวร่วมกว้างขวางที่กว้างใหญ่ ไม่มีใครบังคับใครให้เหมือนใครได้ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดมีแดงกลุ่มต่างๆเพราะบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแกนนำนปชไม่เห็นด้วยกับแนวทางนโยบายบางคนขนานนามตัวเองเป็นนักปฏิวัติแล้วมาขนานนามพวกนปชเป็นพวกปฏิรูปนี่พูดเอาเองนะแล้วเดนก็ถามว่าแล้วคุณเป็นนักปฏิวัติเนี่ยคุณมีทฤษฎีอย่างไรคุณมีแผนการทำอย่างไร หรือบางคนทำท่าอยากเป็นการต่อสู้ที่ไม่ใช่สันติวิธี คุณบอกมาว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงสังคมแบบไหนมีหลักการทฤษฎีอย่างไร และเราจะไปเรียกร้องให้เหมือนกันไม่ได้ เชกเช่นเดียวกันเราไม่สามารถประณาม นะฮะคนที่คิดต่างจากเรา ว่า เป็นคนไม่ดี นี่เป็น นี่เป็นวิธีเดียวแบบเดียวกับฝั่งอำมาตย์เลย ง่ายๆเลยก็บอกว่า อีกพวกเป็นพวกไม่ดีเขาเป็นพวกดี ก็เราต้องพักครึ่งนี้เอาไว้ก่อนนะคะแล้วเรามาพูดถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้งในฝ่ายประชาชนด้วยกันในครึ่งต่อไปค่ะ